แล้วก็จะมีอีกเขาที่ไม่อยากไปเขาเนี้ย
เขาอะไร
เขาบ่น
เขาบ่นบ่นไหนวะ
เออ
แต่ว่าล่ะ
บ่นนู่นบ่นนี่อะไรไม่รู้ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ภูเขาไหมสวย
สวยมาก
เห็นป่ะ นี่เราก็อยู่บนเขาใหญ่นะเมื่อกี้ก็เจอลิงอีกแล้วตัวหนึ่ง นะ แล้วเราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆ แล้วจนไปถึงที่พักของเรา เอ่อ ตอนนี้อยู่บนเขาใหญ่
เมื่อกี้เราเจอลิงแล้วก็เจอหมาตัวหนึ่ง
อ่าใช่
ตอนนี้เรากำลังจะ กำลังจะส่องไอ้คิงคองอ่ะ กำลังจะส่องดูคิงคอง มีไหมเนี่ยข้างในป่าเนี่ย
ไม่มีแล้วกินของ
เอาเหรอเสือล่ะ
มี
บัฟฟาโลอ่ะ
โอ้บัฟฟาโลอยู่ในรถเนี่ย
<laughs> นี่ไง
แข็งแรงแข็งแรงเหมือนบัฟฟาโล
นี่
ไม่ใช่ควาย
อ๋อ อ๋อ
เออแข็งแรงเหมือน
อ๋อ elephant อ่ะ
elephant มีอยู่มีมี
อืม โหแล้วเราต้องข้ามไปอีกลูกเนี่ยนะ นี่เราอยู่ระหว่างกลางนะต้องไปอีกลูกใช่ไหมเนี่ย
นะ
เจออะไรเนี่ย
นี่เราเราก็เจอนี่นะ
เขาใหญ่เราได้เห็นหลายอย่าง
โชคดีโชคดีนะนี่
เมื่อกี้ก็เจอตัวเงินตัวทอง
ใช
แล้วก็แล้วก็เจอหมา
่
โอ้โหเขาใหญ่นี่มันมีสัตว์ให้เราดูเยอะมากเลยนะคุณพ่อ
เจอแค่สองตัวเอง สามตัวเองแหม เออเมื่อกี้เจอ ตัวเงินตัวทองเดินผ่านรถ่ไปไม่รู้ถ่ายได้ไม่รู้นะ
ใช เออ
เขาใหญ่จริงๆเลยนะเขาใหญ่มากเขาไปไม่สนใจค่อยๆเดินแบบสะอาดสะองเลยแหละ
เขาใหญ่ อืม เขาวางตัวใหญ่มากอ่ะ
เออ ปลาเก้งกวางอะไรก็จะมาลงกินน้ำกันที่นี่ไง
อ๋อเหรอ
ใช่ ยามค่ำๆเลยงั้นน่ะ
That dress and how you turned my mind completely into such a mess so easily. And it really came as no surprise. You look beyond comparing it.
เรามาถึงจุดชมวิวของเขาใหญ่นะมาดูนี้มาดูนี้
I froze. I always do that, and I know it.
I could only be some kind of poet if I could have my way with words.
นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะ จุดชมวิวเป็นภูเขา
You what I feel so you know it. 'Cause I
ซ้ายมือมันก็จะเป็นเป็นเหวแล้วตอนนี้ตอนนี้เรากำลังลงลงจากเขาแล้วทางทางลาดลาดลง เอ่อเดี๋ยวเราก็จะไป ที่พักของเรา น่าอีกประมาณสักสิบกว่าโลได้
น่าจะประมาณเจ็ดแปดโลแล้วล่ะ
อืม นะ
แต่ก็คงเยอะเหมือนกันนะกว่าจะได้แต่ละโลนะ
อืม นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของป่าที่มันยังหลงเหลืออยู่นะ
เขาใหญ่นี่คือใหญ่จริงๆนะมีเขาอะไรที่ใหญ่กว่านี้ไหม
มีมี
เขาอะไร
เขาโคตรใหญ่
<laughs>
แล้วก็จะมีอีกเขาที่ไม่อยากไปเขาเนี้ย
เขาอะไร
เขาบน
เขาบนบนไหนวะ
เออ เขาบน เออ
แต่มาลา
บ่นนู่นบ่นนี่อะไรไม่รู้
แต่
นะ
แต่มาลาอยากให้คุณพ่อไปเขาอีกเขาหนึ่งอะ
เขาอะไรอ่ะ
เขาควายอะ
เออ
อยากไปปะ
ไม่อยากอยากจะไปอีกเขานึง
เขาไหน
เขารักตัวเอง
นี่
<laughs> เออ
<laughs> เออจะถึงแล้วนะจ๊ะเราก็ตอนนี้เราก็ลงจากเขาแล้วนะคะ
มาถึงแล้วที่พักอยู่ใน มันก็ยังเป็นเขาใหญ่อยู่ นะผมก็ออกเป็นแนว ฝรั่งฝรั่งหน่อยมั้ง
ฝรั่งฝรั่ง
นะ
ด้านหลังเป็นภูเขา
โอเค เดี๋ยว ขึ้นห้องก่อนเดี๋ยวตอนค่ำๆจะเป็นบรรยากาศนั่งกินชิวๆนะ
เดี๋ยวเราจะให้ไปดูห้องกันก่อน
บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ภูเขาไหมสวย
สวยมาก
เห็นป่ะ เออ นะ
อุ้ย
อืม
เย็นด้วย
ฝั่งโน้นมันก็จะเป็นเอ่อ <coughs> ที่พักเหมือนกัน นะ เออ ที่พักเหมือนกัน นะ โอเค แต่บรรยากาศบรรยากาศ ของเราก็คือ นี่ สระน้ำ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมพามาที่เขาใหญ่นะ ก็ บรรยากาศดีครับ เย็นๆดีตอนคืนก็คงจะหนาวนะ นะจบคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าลงไปก็ จะไปที่ไหนเดี๋ยวก็จะบอกกล่าวอีกทีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็มาทานอาหารเช้ากันนะคะ ที่โรงแรมเดี๋ยวเราก็จะไปอีกที่หนึ่งที่แล้วก่อนที่เราจะไปที่หนึ่งเราก็จะไปคาเฟ่กันก่อนใช่ปะ แล้วก็จะเข้าที่พักอีกที่หนึ่งอันนี้คือคืนแรกของเรา
ใช่ใช่
อากาศก็เย็นๆนะคะ
เฮ้ยไม่ไม่เย็นธรรมดาเย็นเลยเลย
ใช่ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมง เย็นเลยอะเก้าโมงกว่าๆค่ะอาหารเช้าค่ะ
เจ็ดนาทีเก้าโมงเจ็ดนาที
ใช่อาหารเช้าใกล้จะปิดละ เดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้ากันแล้วเราก็จะไปคาเฟ่นะคะ นี่คุณพ่อมาค่ะคุณพ่อแอบไปทำงานแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้ก็
สวัสดีค่ะป๋าวันนี้ป๋าจะพาหนูมาดูหนังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วันนี้ หนังแต่ไม่ใช่โรงหนังครับ เมื่อก่อนคืออะไร ถือเสื่อผืนหนึ่งหมอนใบปู ปูพื้นดูได้เลย แต่วันนี้ ดูหนังเหมือนกันครับ หนังโรงแต่ไม่ได้อยู่ในโรงครับอยู่ข้างภูเขา
ใช่วันนี้เรามากับป๋าเราก็ต้องดูหนังแบบเป็นหนังโรงนะคะเพราะว่าป๋าเขาจัดหนังมากเลย
จัดหนักมากเลยวันนี้เหมาเหมา
ป๋าป๋าขอท่าเต้นหน่อยนี่
<laughs> ไป let's go let's go
อ่าเชิญมาดูตรงนี้ครับ
ป๋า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  ป๋าอย่าวุ่นวายตกน้ำไปแล้วไม่ได้แล้วป๋า
ไป ไป
เสียหมดเลย
ตกจริงตกจริง
หนูกลับแล้วหนูหนูไม่ไปกับป๋าละป๋า ป๋าซุ่มซ่าม
นี่เป็นไงครับคุณมาลาครับบรรยากาศหนังกลางแปลงยุคนี้
ดีค่ะขอขอนั่งเสือได้ไหมคะ
ไม่มีเสือแล้วครับวันนี้เขาให้
อ้าวเหรออ๋อตอนนี้
ไม่ให้เสือเป็นเป็นเบาะครับเห็นไหม
อ๋อตอนนี้มันยุคนี้แล้วใช่ไหม่
เป็นเอ่อใช ครับเป็นคู่เป็นคู่ตรงนี้เห็นไหมครับดูบรรยากาศ
ป๋า ป๋าหนูขอนั่งกับป๋าได้ไหมอะ
อืมอย่าดีกว่า
แต่ป๋าอย่าซุ่มซ่ามได้ไหมอะ เมื่อกี้ก็ตกป๋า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 ตกตกสะพานตกสะพาน
บรรยากาศดีเห็นไหมอันนี้ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เท่งโหน่งนะฮะ เป็นหนังฝรั่ง โอ้โหไม่ใช่เดี๋ยว ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้โหโอ้โหเอานั่งโอ้โห
ตอนนี้เราอยู่เขาใหญ่นะคะเราก็จะไปดูไฟค่ะอันนี้ใช่ไหมไฟ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ โอ้ถ้ารู้ว่าไฟแบบนี้นะเราไม่ไฟละ ตอนนี้เราจะไปป่าจะเข้าป่า
In a world that's filled with magic, we'll keep dancing till the sun comes up again.